นี่นะคะก็คือน้องพลทหารที่จะปลดไปวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องพลทหารมาบอกแคปชั่นนะคะ ทุกคนแล้วก็มาดูกันค่ะว่าน้องเขาอยู่แผนกไหนบ้าง
ครับชื่อเต้ยครับอยู่ห้องยาครับ
อ๋ออยู่ห้องยา
มีผัวไม่มีผลครับ
โอ้โห
ไม่มีวันวานให้แก้ไข แต่มีวันใหม่ให้พุ่งหลังครับ
โอ้
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่น้องพลทหารได้ประจำการที่ได้ปลดประจำการแล้วค่ะหมู่แอมก็มีหน้าที่เสมียนบกค่ะดูแลเกี่ยวกับหนังสือเกียรติบัตรของน้องๆพลทหารนายเลยจ้า ก็จะได้เกียรติบัตรแล้วก็ภาพความทรงจำนะคะ น้องๆก็เป็นทหารแพทย์อยู่เหล่าแพทย์เด้อค่ะ อยู่หมวดพลเสนารักษ์นั่นเองบางคนก็ประจำการ 6 เดือน 1 ปี 2 ปี ด้วยกันแบบครอบครัวผูกพันกันแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิให้น้องๆแคปชั่นก่อนปลดเด้อค่ะสิเด็ดซ่อมใดพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ
นี่นะคะก็คือน้องพลทหารที่จะปลดไปวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องพลทหารทหารแพทย์เนาะมาบอกแคปชั่นนะคะ ทุกคนแล้วก็มาดูกันค่ะว่าน้องเขาอยู่แผนกไหนบ้างอ่ะเต้ยเลยเต้ยอยู่แผนกไหนครับ
สวัสดีครับชื่อเต้ยครับอยู่ห้องยาครับ
อ๋ออยู่ห้องยา
มีผัวไม่มีผลครับ
โอ้โหผ่านค่ะ
ชื่อต๊อกครับ
อยู่แผนกอะไร
อยู่หน้าห้องผอ
อยู่หน้าห้องผอตัวเด็ดตัวดังอยู่บกกับหมูแอมด้วยนะคะทุกคนคนเนี้ยอ่ะแคปชั่น
รักไม่ยุ่งผักบุ้งไฟแดงครับ
รักไม่ยุ่งผักบุ้งไฟแดงหิวหิวโอเคอยู่แผนกไหนครับ
ส่งเสริมครับ
อยู่ส่งเสริมขอแคปชั่นหนึ่งแคปชั่นก่อนปลด
ติดไฟแดงไม่นานแต่เวลานั้นรออยู่นะ
อ่ะโอเคปะโอเคผ่านอยู่ไหนนะครับ
เด็กครับ
อยู่ศูนย์เด็กขอแคปชั่นได้ไหมคะหนึ่งแคปชั่น
ไม่มีวันวานให้แก้ไข แต่มีวันใหม่ให้พุ่งหลังครับ
โอ้ยพุ่งหลังให้ดูหน่อยได้ไหมอยู่แห่งไหนคะ
ไอทีครับ
อยู่ไอทีขอแคปชั่นค่ะ
ผลัดปลดงดใช้งานครับ
โอ้ยอยู่แผนกไหนครับ
อยู่ยอโรงพยาบาลครับ
อยู่ยอยโรงพยาบาลขอแคปชั่นหนึ่งแคปชั่นโอเคไปแผนกไหนครับ
อยู่ยอครับ
อยู่ยอยขอแคปชั่นหนึ่งแคปชั่น
มีผัวไม่มีผล
โอ้ยเหมือนน้องเต้ยเลย หมดแล้วทุกคนนี่นะคะน้องๆพลทหารที่จะปลดไปนะคะ ก็น้องก็อยู่กับเราเนาะเธอปี 2 ปีนะคะ ก็สนุกสนานค่ะมีความสุขพี่น้องนี่นะคะพี่น้องใครจะเข้ามานะทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะน่ารักเสมออบอุ่นเสมอ ดูบรรยากาศนี่
มีโค้กให้กินด้วยค่ะ
นี่หัวหน้านะคะ ทุกคนนี่หัวหน้าหมดคนนี่ขอแคปชั่นเลยค่ะ
อนาคตผมจะตั้งเพจผู้เฒ่าทหาร ตอนนี้ผู้สาวทหารมีแล้ว อนาคตผู้เฒ่าทหาร
ขอแคปชั่นหน่อยได้ไหมคะหัวหน้า
ไม่คิดเลยนะ
น้อยเด็กน้อยนะรักเด็กอะไรนะ
เทิงเท่าเทิงหักเด็กน้อย
หมูแอมไม่มีแบบว่าโปรโมชั่นพาผู้เฒ่าไปสีผู้เฒ่า
เบิดเป็นคู่กระบูตึงหนานี่ ตึงอยู่มองเดียวหู
หูตึง โอเค
โอเค